สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่6นะครับธันวาคม 2567 เป็นแนวทางของวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่6นะครับ ในงวดล่าสุดนะครับพี่วันที่4เนาะอันนี้ผมเขียน อันนี้ผมลืมเปลี่ยนวันที่นะครับเพราะว่าผมทำคลิปไว้ตั้งแต่วันที่2เนาะนะครับวันที่2นะครับวันที่2นี้เขาเลื่อนนะครับ เลื่อนผลออกเนาะ สำหรับแนวทางของเราในงวดล่าสุดนะครับก็ตัวเด่นนี่มานะครับพี่ๆเนาะมาทั้ง2ตัวเด่นแต่ว่าเขาไปอยู่ในเลขล่างชุด6ตัวหรือว่าทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวหรือว่าทางบ้านเราบางพื้นที่นะครับที่รับเสี่ยงโชคนะครับ ผลที่ออกนะครับ846353นะครับ84เลขล่างชุด6ตัว63เลขล่างชุด4ตัว3ตัว353นะครับมาเลขหามเนาะ ของเราเนี่ยดูดิเน้น4383มา6353นะครับพี่ๆเนาะ ก็ท่านใดนะครับทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนาะหรือว่าทางบ้านเรานะครับเอา8ไปวิ่งไปรูดหรือเอา4ไปวิ่งไปรูดนะครับหรือเอาประกบคู่กันเนาะก็เข้าไปเต็มๆเลย84นะครับ หรือว่าท่านใดจับวินตารางนะครับเข้าไปที่53นะครับพี่ๆเนาะ ส่วนในเลขชุด4ตัวนะครับเนาะที่ตัวเจาะนี่ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับไม่มาเนาะมาแค่เลขตารางนะครับ แนวทางวันที่6นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับเนาะก็ปากกาซื้อมาใหม่อีกแล้วนะครับ <laughs> นะครับเพิ่งหมดไปเนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับแนวทางวันศุกร์ ผมได้เลข1เลข7เลข9เลข9เลข1เลข9นะครับเดี๋ยว เลข3เลข2นะครับ เลข8นะครับพี่ๆ9 2 1 3 7 8มาดูตัวประกบคู่นะครับ13 18 19นะครับ72 78 79นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็จะมีในที่ 13 79 78 นะครับเลขเด่นตารางก็จะเป็นที่เลข 7 กับเลข 1 นะครับเนาะ ก็ได้เด่น2ได้เด่น 1 และเด่น 7 นะครับในวันที่ 6 3 ตัวนะครับ ให้ไปที่ 7 1 3 1 7 9 นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 6 เนาะผมให้ไปที่เลข 7 นะครับหรือว่าท่านใดชื่นชอบเลข 1 ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่เนาะท่านใดชื่นชอบในตัวเน้นตัวเจาะหรือว่าชื่นชอบในสายจับวินเลขตารางนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับอย่างงวดล่าสุดนั้นก็ ตัวเจาะไม่มาเนาะมาเลขตารางแทนนะครับก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับพี่ๆก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขชุด 6 ตัวหรือว่าเลขชุด 4 ตัวเนาะแอดก็วางแนวทางเนาะก็มีพี่ๆเอาไปเสี่ยงโชคแอดก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ